การเปลี่ยนแปลงนะคะที่กำลังจะเข้ามาให้คุณนะคะได้ผ่านพบเจอ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรามาดูกันนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานนะคะไพ่ใบนี้ Bad Health นะคะกำลังบอกว่าหากคุณนะคะไม่ได้มีสุขภาพที่ย่ำแย่ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้า แล้วก็รู้สึกว่าจิตใจของเรานะคะค่อนข้างอ่อนแอเป็นพิเศษอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีที่เราเจอมานะคะ หรือมันเป็นความเครียดสะสม เพราะฉะนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณในช่วงนี้แน่นอนค่ะ มันคือการเปลี่ยนพลังงานนะคะ เปลี่ยนจากพลังงานที่มันอ่อนแอเป็นพลังงานลบนะคะ Community นะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าคุณควรจะต้องออกไปพบปะผู้คนนะคะ หรือว่าอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนมากช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกอ่อนแอมากจนเราแบบว่าไม่ค่อยอยากสุงสิงไม่อยากเจอกับใครนะคะ แต่ว่าไพ่เขาบอกว่าให้เราออกไปเจอกับคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ออกไปเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ชายนะคะเขาเป็นเกี่ยวกับการเริ่มต้น หรือว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีคนที่ดีเข้ามาช่วยเยียวยาฮีลใจเรานะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ ทำให้เราอะค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามานะคะ คุณจะมีสติมากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้นจากการพูดคุยหรือพบปะกับใครบางคน เขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนะคะ หรือว่าหากคุณอยากจะไปเรียนเสริมทักษะให้กับตัวเองนะคะ เขาอาจจะเป็นอาจารย์ของคุณก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ถือว่าไพ่คิปเปอร์นี่ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเจอ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางด้านอารมณ์และสภาวะภายในของตัวเองนะคะ จากความอ่อนแอนะคะ การที่ว่าหันหลังเข้าหา ทุกคนนะคะ เหมือนเป็นการหนีปัญหา คุณจะมีสติมากขึ้น กล้าเผชิญหน้ามากขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเสียไปแล้ว หรือความรู้สึกของเราที่รู้สึกว่ามันถดถอยอะค่ะ ก็คือปล่อยให้มันเสียไป มันเอากลับมาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ false person คือคุณต้องอยู่ให้เป็นนะคะ พลิกแพลงสถานการณ์ เจนว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา มันจะทำให้คุณคัดกรองได้นะว่าใครที่จริงใจและไม่จริงใจกับคุณนะคะ คุณจะสามารถจำแนกคนเหล่านี้ได้นะคะ ทุกๆการตัดสินใจแน่นอนค่ะ มันจะต้องเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะมีสติมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ถูกต้อง การตัดสินใจที่มาจากวุฒิภาวะของคุณนะคะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีแน่นอน เจ๊ก็ขอให้ไพ่ของเจ๊นะคะ เป็นพลังงานบวกให้กับทุกคนนะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่วันที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตทุกคนนะคะ เจอการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี